แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับประกันสังคม ชวนผู้ประกันตนเปลี่ยนโรงพยาบาล ภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะ โดยนายบุญทรงทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ก็ได้อัปเดตว่าสำนักงานประกันสังคมได้เปิดโอกาสให้กับผู้ประกันตน สามารถขอเปลี่ยนสถานพยาบาลใหม่ได้ปีละหนึ่งครั้งนะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า สามารถเปลี่ยนสถานพยาบาลได้ภายใน สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้เท่านั้นนะคะโดยขั้นตอนคร่าวๆการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลนะคะ หนึ่ง ท่านต้องเข้าไป ยื่นผ่านเว็บไซต์ของประกันสังคมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช พอเข้าไปแล้วนะคะ ก็เข้าสู่ระบบสมัครสมาชิก กดยื่นแบบขอเปลี่ยนสถานพยาบาล เลือกเหตุผลของการเปลี่ยน เลือกสถานพยาบาลใหม่ที่ต้องการนะคะ จากนั้นกดยอมรับข้อตกลงพร้อมกดบันทึก สอง ทำรายการผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ โดยการเพิ่มเพื่อน แอท เอส เอส โอ ไทย นะคะ หรือสำนักงานประกันสังคม จากนั้นเลือกข้อมูลของผู้ประกันตน พร้อมกรอกข้อมูลเพื่อเข้าสู่ระบบหรือสมัครสมาชิก เลือกไปที่เมนูเปลี่ยนสถานพยาบาล เลือกเหตุผลการเปลี่ยน เลือกสถานพยาบาลใหม่ที่ต้องการ กดยอมรับข้อตกลงพร้อมกดยืนยัน สาม ยื่นแบบที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่จังหวัดสาขาทุกแห่งทั่วไทยนะคะ หากผู้ประกันตนยื่นเรื่องเปลี่ยนสถานพยาบาลผ่านทางออนไลน์แล้ว ไม่จำเป็นต้องยื่นเอกสารที่สำนักงานประกันสังคมอีกนะคะ ทั้งนี้สามารถตรวจสอบรายชื่อสถานพยาบาลได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือสายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ มีสถานพยาบาลให้บริการทางการแพทย์จำนวน สองร้อยหกสิบเจ็ด สองร้อยหกสิบเจ็ด แห่งแยกเป็นสถานพยาบาลภาครัฐ จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แห่ง และสถานพยาบาลเอกชนจำนวน เก้าสิบเจ็ด แห่ง โดยการเปลี่ยนสถานพยาบาลในแต่ละครั้งนั้นนะคะ ขอแนะนำให้ผู้ประกันตนควรเลือกด้วยตนเองและให้คำนึงถึงความสะดวกความพึงพอใจ และประโยชน์ของการรับบริการทางการแพทย์ และสถานพยาบาลที่เลือกจะต้องเป็นสถานพยาบาลในจังหวัดที่ผู้ประกันตนนั้นทำงานอยู่นะคะ หรือพักอาศัย ในเขตรอยต่อของจังหวัดดังกล่าว และมีจำนวนผู้ประกันตนไม่เกินตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และมาตรา สามสิบเก้า ที่ไม่มีความประสงค์จะเปลี่ยนสถานพยาบาลนะคะ สามารถใช้สิทธิ์รับบริการทางการแพทย์จากสถานพยาบาลตามสิทธิ์เดิมได้ และหากผู้ประกันตนที่สิ้นสภาพความเป็นผู้ประกันตนแล้ว สามารถใช้สิทธิ์ต่อไปได้อีก หก เดือน นับตั้งแต่วันที่สิ้นสภาพ